สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ร้านโอ๋รักเหรียญทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับเป็นผลงานนะครับที่ทางร้านรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นงานกรอบทองตลับทองนะครับ จะเห็นนะครับงานกรอบทองตลับทองมีหลายแบบด้วยกันนะครับ แยกแยะยังไงนะครับ อันนี้เป็นงานตลับนะครับ ดูยังไงว่าเป็นงานตลับนะครับ ตลับก็คือ งานที่ขึ้นรูปนะครับ คล้ายๆกรอบเหมือนกันแต่ว่าลักษณะก็คือจะเหมือนบานพับนะครับ มีการแกะลวดลายต่างๆนะครับ มีการแกะลวดลายต่างๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ส่วนงานกรอบนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นฝาอาจจะเป็นพับหลังบ้างนะครับ อันนี้เป็นแบบพับหลังนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบ เปิดฝาเปิดนะครับ คือมันจะไม่มีลักษณะติดเป็นชิ้นเดียวกัน ไม่มีลักษณะ เป็นบานพับเหมือนกับงานตลับนะครับ โดยส่วนใหญ่งานตลับมักจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับ โดยส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ทองก็จะสูงกว่าด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ลักษณะงานจะมีความวิจิตร และจะใช้ทองค่อนข้างที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เพื่อนๆมีแบบนี้นะครับ หรือว่ามีพวก เหรียญทองคำพระทองคำ พระเลี่ยมทองนะครับ หรือเข็มขัดนาคเครื่องเงินต่างๆนะครับ ทางร้านก็ยินดีบริการเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งรูปมาให้ทางร้านโอ๋รักเหรียญประเมินราคาได้ เราไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆกับลูกค้านะครับ ทางเรามี เครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ ให้บริการด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านโอ๋รักเหรียญได้เลยครับ โดยรบกวนเพื่อนๆนัดหมายทางร้านล่วงหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ